เกมรุกเด่นเกมรับเยี่ยม นิติพงษ์ เสลานนท์แบ็คขวา ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ต้องบอกว่าในเกมที่ดันกินแชมเปี้ยนคัพระหว่าง ทรูแบงค็อก กับบุรีรัมย์นักเตะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นคงหนีไม่พ้นนิติพล เสลานนท์แบ็คขวาวัย สามสิบ ปีรายนี้นะครับต้องบอกว่านับตั้งแต่เขาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาของ ทรูแบงค็อก ตั้งแต่เลกสองของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีใครแย่งตำแหน่งไปจากเขาได้เลยโดยความทุ่มเทเรื่องความฟิตนิติพงษ์ใส่เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในเกม Thailand Champion Cup เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่าเขาสามารถปิดเกมรุกของรามิลเซเรเยฟหอกตัวใหม่ของบุรีรัมย์ได้อย่างอยู่หมัดทำให้รามิลเล่นแทบไม่ออกเลยนะครับแล้วก็การที่เขาเนี่ยเติมเกมจนสุดเส้นและมีจังหวะที่โยกหลบศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายบุรีรัมย์จนเสียหลักก่อนแอสซิสต์ประตูตอกย้ำชัยชนะให้กับมามูดเอด tap in เข้าไปง่ายๆนะครับเป็นประตูที่ ทรูแบงค็อก ปิดเกม สองประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เขาเป็น Man of the Match ด้วยนะฮะเล่นเกมรุกดีเกมรับยอดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยใครคิดจะแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเขาเนี่ยต้องทุ่มเทมากกว่าเป็นร้อยเท่านะฮะเกมนี้เห็นได้ชัดว่าเขากลับมาเกิดอีกครั้งสำหรับนิติพงษ์ เสลานนท์เจ้านนท์นั่นเองนะครับก็หวังว่าเขาจะมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมเกมรับที่เด่นแบบนี้ต่อไปในฤดูกาลนี้ครับผม